เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูถ้ำหลังน้ำตก ก็ไม่ได้เข้ามาหลายปีแล้ว แต่จะพาไปสำรวจดูว่าในถ้ำมีอะไรบ้าง ถ้ำก็อยู่ด้านบน แต่จะแพนกล้องให้ดู ต้องไต่เขาขึ้นไปหน่อยนึง ไป ถ้ำก็อยู่ด้านบนครับผม นู่นไกลๆนู่นแหละ เดี๋ยวต้องเดินไปทางนี้แหละ ต้องเดินไต่เขาขึ้นไปหน่อยนึง เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ก็มาถึงถ้ำแล้ว ดูรอบๆ ดูรากไม้ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำโบราณนะครับนี่ เป็นถ้ำหลังน้ำตก ก็ไม่ได้เข้ามาหลายปีละ อยู่แถวแถววัดนี่แหละ เดี๋ยวไปดูด้านบนกัน แต่ถ้ำแบบนี้เวลามาเราต้องระวังเป็นอย่างมาก เพราะว่าใบไม้ตามพื้น อาจจะทับถมมานานหลายปี อาจจะมีโพรงอยู่ด้านใน แต่ว่าเราไม่รู้ อาจจะตกลงไปได้ แล้วก็หนึ่งใบไม้ สองพวกงูต่างๆ ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็หมี แล้วก็สัตว์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย นี่ อันนี้ทางเข้า เดี๋ยวจะพาเข้าไป ตอนนี้ก็เตรียมไฟฉายเรียบร้อยแล้ว ดูฝั่งนี้ อันนี้ก็เตรียมไฟฉาย เพื่อจะเข้าไป ไฟฉายนี่ขาดไม่ได้นะ นี่ถ้ำ ฝั่งนี้ก็จะมีถ้ำอีกเหมือนกัน เห็นไหมข้างหลัง หลังน้ำตกนี่ เขียวๆเลย ก็จะมีถ้ำ ไป แต่เราจะเข้าฝั่งนี้ก่อน ถ้ำอันนี้ นี่ แต่จะเข้าถ้ำข้างหลังนี้ก่อน Let's go ไปได้ ต้องหาทางเข้าดีๆด้วย อันตราย ดูสิ นี่ อึมครึมไหมล่ะ ข้างบนอ่ะ หินงอกหินย้อย มีน้ำหยดลงตลอดเวลาฝั่งนี้ สุดยอด ไป เข้าไปสำรวจดู อุ้ย ทางนี้เข้ายาก โอ้โห เย็นมากเลยในนี้ โอ้โห มีอะไรไหม โอ้โห หินงอกหินย้อย เดี๋ยวต้องส่องไฟดู จะต้องเข้าไปดู ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นโพรงครับผมข้างใน ไป เดี๋ยวลงไปดูโพรงข้างใน ว่าจะลึกหรือเปล่า ไป เดี๋ยวลงไปดูเลย อันนี้ก็คือด้านในถ้ำครับ มีรังนกด้วย แต่ว่า เป็นรังนกที่ร้างแล้ว อันนี้ก็จะมี หินงอกหินย้อย อันนี้เป็นโพรง ด้านใน เงียบมากเลยข้างใน ไม่รู้ว่าเสียงอะไรมันร้องอยู่ข้างนอก กระรอก เสียงกระรอกเสียงกระแต อันนี้ก็จะเป็น อาจจะไม่ค่อยละเอียดครับผมเข้ามาเพราะว่า ถ้ำนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามา อันตราย เรื่องสัตว์เลื้อยคลานต่างๆพวกงูพวกอะไรก็น่าจะมีด้วย อากาศเย็นอากาศชื้น อันนี้คือ บรรยากาศด้านนอก ของถ้ำ เห็นไหม ไปเดี๋ยวไปดูถ้ำข้างหลังดีกว่า อันนี้ก็เป็น ถ้ำหลังน้ำตกครับ มีน้ำตกหยดลงมาตลอดเวลา ระวังลื่นลงข้างล่างนะครับ โอ้โห เย็นสดชื่นมากเลย เย็นฉ่ำมาก นี่ดูข้างบนกัน เย็นเย็น ปึ๊บเดี๋ยวลงไปดูสิ ระวังนะครับ ถ้ามาที่แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำของวัดนี่แหละ เอามาตั้งไปตั้งแต่ปีไหนไม่รู้ ขึ้นเขียวหมดละ ไป มันชื้นครับ ไม่กล้า เดินเท่าไหร่ นี่อันนี้ นี่ เป็นเศษหิน เย็นมากครับ ในถ้ำแบบเนี้ย 100% มีจงอางแน่นอน เพราะว่างูจงอาง ชอบอยู่ ถ้ำแบบนี้ ดูข้างบน หินก้อนนี้เป็นสีม่วง นี่ หินเป็นสีม่วง เห็นไหม ดูก้อนหินฝั่งนี้ เขียว สวยมากเลย โอ้โห สวยสวย ไป ได้เวลากลับ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้ว